เคล็ดลับผมสวยของยุ้ยจะเป็นยังไงตามมาดูกันนะคะ เอาละค่ะ อย่างแรกที่ยุ้ยอยากจะแชร์ก็คือเมื่อก่อนนะคะ เวลายุ้ยสระผม ผมยุ้ยจะร่วงเยอะมากเลยค่ะ ต้องคอยเก็บผมที่อุดตันในท่อน้ำตลอด และยิ่งเวลาไดผมนะคะ ผมก็จะร่วงติดหวีมาเยอะมาก วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์เคล็ดลับผมสวยของยุ้ยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกยุ้ยก็จะใช้เซนไมเซล่าแชมพูตัวนี้ค่ะ ไม่กัดไม่แสบหนังหัวเลยนะคะ เบาสบายอ่อนโยนมากๆค่ะสระแค่ครั้งเดียวก็รู้สึกว่าผมสะอาดขึ้นเลยค่ะ แล้วผมก็นุ่มจนแทบไม่ต้องใช้ครีมนวดเลยนะคะ แล้วอย่างที่บอกค่ะ ยุ้ยเป็นคนกังวลเรื่องปัญหาผมร่วงมากๆ แต่พอใช้เซนแล้วยุ้ยสบายใจขึ้นมากเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 หลังจากสระผมเสร็จแล้ว ยุ้ยก็จะนวดด้วย Hair Treatment ตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้แข็งแรง ยุ้ยชอบที่มันไม่เหนียวเหนอะหนะ ล้างออกง่าย แล้วก็อ่อนโยนมากๆเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันนะคะ ยุ้ยจะใช้เซน Hair Tonic Plus 2 ฉีดไปตรงจุดที่มีปัญหา แล้วก็นวดค่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีปัญหาผมร่วงผมบาง ผมไม่หนา ผมไม่แข็งแรง จะฉีดหลังสระผมหรือฉีดตอนไหนก็ได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเคล็ดลับผมสวย 3 ขั้นตอนของยุ้ย เอาจริงๆ ยุ้ยรู้สึกมั่นใจขึ้นมากเลยค่ะ หลังจากที่ได้ใช้เซนมา แนะนำเลยนะคะสำหรับผู้ที่กำลังมองหาตัวช่วยดูแลเส้นผม หรือผู้ที่มีปัญหาเส้นผม อยากให้สุขภาพผมดีขึ้น มั่นใจขึ้น ขอให้ได้ลองใช้เซนแฮร์แคร์แล้วผมจะอยู่กับคุณตลอดไปค่ะ